โปรแกรมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม วันนี้ การแข่งขันประจำวันที่ สิบ กันยายน โดยที่ทีมชาติไทยจะลงเล่นเป็นคู่ที่สองกับรองชิงชนะเลิศ โปรแกรมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม วันนี้ ครั้งที่ สี่สิบเก้า ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ในการแข่งขันประจำวันที่ สิบ กันยายน โดยที่ช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีมมาโนโพลกิ้งกุนซือชาวบราซิลเชื้อสายเยอรมนีจะลงเล่นเป็นคู่ที่สองพบกับทีมชาติอิรัก โปรแกรม คิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลทีมชาติเลบานอนพบฟุตบอลทีมชาติอินเดียเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ฟุตบอลทีมชาติไทยพบฟุตบอลทีมชาติอิรักเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที